สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและก็ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอและก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์ จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึง โรคไตนะคะแน่นอนว่าโรคไตเราจะเข้าใจกันว่าโรคไตก็จะเกิดกับผู้ใหญ่นะคะเอ๊ะเป็นความเสื่อมเป็นการสูงผู้สูงอายุก็จะต้องมีการป่วยเป็นโรคไต เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะมาย้ำคุณผู้ชมค่ะว่าโรคไตก็สามารถเกิดขึ้นในเด็กได้เช่นกันเด็กก็สามารถเป็นโรคไตได้นะคะซึ่งตรงนี้หลายๆท่านเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้แล้วก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะเด็กๆก็เป็นโรคไตได้นะคะแต่วันนี้เราจะมาได้รับการยืนยันนะคะแล้วก็คำอธิบายจากคุณหมอแล้วก็ความรู้จากคุณหมอกันนะคะว่าเอ๊ะเด็กๆเป็นโรคไตได้จริงหรือเปล่าแล้วโรคไตของเขาเหมือนหรือแตกต่างจากผู้ใหญ่ยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีวิธีการดูแลแล้วก็รักษายังไงบ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคไตนะคะจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะขอต้อนรับค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธนพร ไชยภักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณจุ้มจิ้ม สวัสดีค่ะ
ได้ได้
ค่ะ
มารบกวนอาจารย์อีกครั้งให้อาจารย์มาให้ความรู้นะคะในเรื่องราวของโรคไตในเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะค่ะ
คำถามแรกเลยคือคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบไม่ได้ชมตอนอื่นมาว่าเด็กๆก็เป็นโรคไตได้จริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ค่ะคุณจุ้มจิ้มก็คือโรคไตเนี่ยเป็นได้ในเด็กนะคะแล้วก็วันนี้ที่จะมาพูดถึงคือเป็นไตอักเสบนะคะไตอักเสบเนี่ยจริงๆแบ่งออกเป็นไตอักเสบเฉียบพลัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็ไตอักเสบแบบเรื้อรังนะคะซึ่งในเด็กเราจะเจอแบบเฉียบพลันได้เยอะกว่าเรื้อรังนะคะ
อ๋อ คำว่าโรคไตที่เกิดขึ้นในเด็กเนี้ยมันอันเดียวกันกับโรคไตที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่เปล่าคะคุณหมอคะ
ก็คล้ายคลึงกันแต่ว่าไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะในเด็กอาจืจะมีรายละเอียดปลีกย่อยหรือโรคบางอย่างเนี่ยเจอในเด็กมากกว่าในผู้ใหญ่เป็นต้นนะคะ
อ๋อคล้ายคลึงกัน อ ม มากกว่า อาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือโรคไตก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ในเด็กเล็กๆเหมือนกันอืมในทุกทุกอายุเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าไม่ทุกช่วงอายุนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นชนิดไตอักเสบเนี่ยจะเจอในเด็กที่โตนิดนึงนะคะ
อ๋อ ค่ะอืมงั้นแต่วันนี้อาจารย์เลยบอกว่ามันก็จะมีทั้งอักเสบเฉียบพลัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของเรื้อรังด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์วันนี้เราจะมาเน้นกันถึงเรื่องของโรคไตอักเสบ
แบบเฉียบพลันใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบบเฉียบพลันในเด็กที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ คงงั้นคงต้องให้อาจารย์อธิบายค่ะว่าคำว่าโรคไตอักเสบเฉียบพลันนี่มันคืออะไรคะ
ค่ะก็โรคไตอักเสบเฉียบพลันเนี่ยก็คือมีการอักเสบของหน่วยไตนะคะหรือว่าเนื้อเยื่อภายในไต
ค่ะ ค่ะ
นะคะทำให้การกรองน้ำแล้วก็โซเดียมนะคะของไตเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะคะเด็กก็จะมีอาการบวมแล้วก็มีความดันโลหิตสูงอื่นๆตามมาได้นะคะแล้วก็ภาวะนี้เนี่ยจะแตกต่างกับภาวะกรวยไตอักเสบนะคะบางทีสับสนเอ๊ะไตอักเสบเฉียบพลันกรวยไตอักเสบมันอันเดียวกันหรือเปล่านะคะ
อืม อื ม ค่ะ ไตไตเหมือนกัน เฉียบพลันอะไรอย่างงี้ค่ะ
ซึ่งกรวยไตอักเสบเฉียบพลันเนี่ยหรือว่ากรวยไตอักเสบเนี่ยคือการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะส่วนบนนะคะเป็นการติดเชื้อที่ไตโดยตรงนะคะซึ่งจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคไตอักเสบในวันนี้คนละแบบกันนะคะ
อา ค่ะ อ้าว งงเลยค่ะ
คนละโรคค่ะ
งงแต่มัน อ้าวมันไม่ได้เป็นไตเหมือนกันเหรอคะคุณหมอ
เป็นไตแต่ว่าสาเหตุต่างกันนะคะคือถ้าเป็นกรวยไตอักเสบเนี่ยจะเป็นการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะคือติดเชื้อเอาเชื้อตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไตโดยตรง
อ๋อ ค่ะ อา
นะคะแต่ถ้าเป็นไตอักเสบเฉียบพลันส่วนใหญ่มีหลายสาเหตุนะคะแล้วก็ไม่ได้เกิดจากการที่เชื้ออยู่ที่ไตโดยตรง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าอาจจะกว้าง
ใช่ค่ะ
กว้างกว่า
ใช่ค่ะมันคนละคนคนละกลุ่มโรคกัน
คนละกลุ่มโรคกันเลย อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยากนะเนี่ยคุณหมอ
<laughs>
นี่ฟังแล้วยัง เอ๊ะ แต่ตกลงต่างกันใช่ไหม แต่ว่าต่างกันแหละแต่ว่า
ต่างกัน
แต่ว่า เอ๊ะ มันต่างกันเพราะอะไร ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้คุณหมอจะอธิบายให้ฟังว่า
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้ลงในรายละเอียดอาจจะนึกภาพออกกันมากขึ้นนะ
ค่ะ
ที่คุณหมอบอกว่ามันน่าจะเกิดจาก ความแตกต่างคือเรื่องของสาเหตุนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตัวนี้เนี่ยมีสาเหตุที่ไม่เหมือนกัน งั้น งั้นสาเหตุของการเกิด
ใช่ค่ะ
อ่า โรคไตอักเสบเฉียบพลันในเด็กนี่คืออะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็จริงๆสาเหตุเนี่ยมีหลากหลายนะคะแล้วก็ในเด็กที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับการติดเชื้อนะคะแต่ไม่ใช่ว่าติดเชื้อที่ไตโดยตรงนะคะแต่ว่าจะเป็นหลังจากการติดเชื้อในลำคอแล้วก็ในผิวหนัง
ค่ะ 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 อ๋อ
นะคะที่ผิวหนัง ซึ่งเดี๋ยวหมออาจจะอธิบายนิดนึงคือปกติถ้าเด็กมีการติดเชื้อที่ลำคอหรือว่าผิวหนังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชื้อก่อโรคส่วนใหญ่จะเป็นแบคทีเรีย
อ๋อ
นะคะที่เรียกว่าเชื้อสเตปโตคอคคัสนะคะดังนั้นเมื่อเด็กมาพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะให้ยาฆ่าเชื้อนะคะหรือว่ายาปฏิชีวนะอย่างน้อยเนี่ยสิบวัน
ค่ะ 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 ค่ะ
เชื้อนี้ก็จะหมดจากร่างกายนะคะในกรณีที่เด็กเนี่ยไม่ได้เจอแพทย์หรือว่าได้ยาไปแต่ว่ากินยาไม่ครบสิบวันเชื้อนี้มันก็จะยังมีอยู่ในร่างกายดังนั้นร่างกายเนี่ยจึงมีภูมิต้านทานออกมานะคะเพื่อที่จะทำลายเชื้อนี้ซึ่งภูมิต้านทานเราบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้ไตอักเสบตามมาได้
ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อ
นะคะดังนั้นมันก็เลยมักจะเกิดตามหลังการติดเชื้อในลำคอเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
อืมอ๋อ
นะคะ ส่วนที่ผิวหนังเนี่ยก็จะเกิดตามหลังจากนั้นนานหน่อยก็คือประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ อื
นะคะ อันนี้จะเป็นสาเหตุที่เจอบ่อยที่สุดในเด็ก
ม ความบ่อยที่สุด
นะคะ
นี่ นี่บางคนฟังแล้วแบบตกใจเลย เอ๊ะ ติดเชื้อในลำคอ เหมือนเป็นหวัดแบบไอเจ็บคอ เหมือนลูกเป็นหวัดหรือเปล่า แล้วก็ แล้วโหเป็นไตตามด้วยหรือเปล่า อันนี้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ก็ ก็จะต้องให้แพทย์วินิจฉัย เพราะว่าปกติเป็นหวัดเนี่ยเป็นได้จาก
ค่ะ
สอง สาเหตุ อันที่หนึ่งก็คือเป็นจากไวรัส
ค่ะ ไวรัสค่ะ
ซึ่งไวรัสเนี่ยหายเองได้ ส่วนใหญ่เจอในเด็กเล็กนะคะ
อืม
มีน้ำมูก มีไอ มีจาม มีไข้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในเด็กวัยเรียน
อ๋อ
นะคะ ก็คือโตหน่อย คือไวรัสเจอได้ตั้งแต่เล็กๆ
ค่ะ
สองสาม เดือน
ค่ะ
ห้าหก เดือนนะคะ
ๆ ๆ
แต่ว่าถ้าเป็นการติดเชื้อในลำคอเนี่ยจะเจอในช่วงวัยเรียนก็คือประมาณ สี่ถึงสิบสี่ ปีนะคะ เด็กก็จะมีอาการไข้สูง
อืม
แล้วก็มักจะเจ็บคอเด่นเป็นหลัก
อืม เจ็บคอเด่นอืม
นะคะ โดยที่ไม่ค่อยมีอาการไอ ไม่ค่อยมีอาการน้ำมูกนะคะ
อืม อืม
พอมาพบแพทย์เนี่ยก็จะเจอว่าคอแดงเยอะ
ค่ะ
อาจจะมีต่อมทอนซิลอักเสบ
ค่ะ
เราก็จะมีการให้ยาฆ่าเชื้อนะคะจนครบ
อืม
สิบ วัน
ค่ะ
นะคะ แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าไม่ได้รักษาหรือว่าได้ยาไปแล้วกินไม่ครบ
ค่ะ
เชื้อมันก็ยังอยู่ในร่างกาย
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันเราก็ยังออกมาทำลายเชื้อนะคะ พอทำลายไปทำลายมา
อืม
มันก็จะมีภาวะไตอักเสบตามมาได้
โอ้ เนี่ยเพิ่งรู้เลยโอ้โฮ
นะคะ
สามารถ ก็คือหลังจากเกิด หลังจากรักษาไอ้เจ้านี้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ไม่ครบต้องต้องไม่ครบ ต้องรักษาไม่ครบ
ไม่ได้ครบไม่ครบด้วย
หรือว่าไม่กินยา ค่ะ
อืม ก็อาจจะทำให้เกิดผลอันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ บางคนเนี่ยไม่ ไม่กินยาครบนะ เขารู้สึกว่าอาการดีแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยายาปฏิชีวนะ สิบ วันใครจะไปกิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตับไตพังพอดีอากิน
ใช่ค่ะ
ห้า วันก็พอหายแล้วไม่ได้
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ แล้วก็โรคนี้ก็มักจะเจอในเด็กวัยเรียนอย่างที่บอกไปนะคะ ก็ประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงสิบสี่ ปี เพราะว่าพอมีการติดเชื้อในลำคอเจอเยอะ รักษาไม่ครบก็จะเกิดไตอักเสบชนิดนี้เนี่ยตามมามากขึ้น
อา อันนี้โอเค
นะคะ
นึกภาพออกแล้ว ผิวหนัง คุณหมอคะผิวหนังจะมาเกี่ยวกับไตยังไงคะเนี่ย
ก็ เหมือนกันค่ะ อธิบายด้วยกลไกเดียวกัน ก็คือการติดเชื้อที่ผิวหนังเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเป็นเชื้อ Streptococcus นะคะ เชื้อเดียวกับที่ลำคอก็อธิบายเช่นเดียวกัน
ค่ะ อ้าว เหรอคะ
ก็คือถ้ารักษาไม่ครบ หรือว่าไม่กินยารักษาเนี่ย ร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันมาทำลายเชื้อนะคะ
ค่ะ อา
แล้วก็ปฏิกิริยาของภูมิคุ้มกันต่อเชื้อเนี่ย มันจะก่อให้เกิดไตอักเสบตามมาในอนาคตได้นะคะ
อืม กลไกเหมือนกัน
คล้ายกันค่ะ
แล้วผิวหนังนี่มันจะติดได้ยังไงคะ อย่างเงี้ยเป็นหวัดเนี่ยยังพอนึกออกลูกไปโรงเรียนมาไปติดกันทั้งโขยง
ค่ะ ค่ะ
เป็นทั้งโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าผิวหนังนี่คืออะไร อุบัติเหตุเหรอคะ?
เอ่อส่วนใหญ่มักจะเจอเป็นผิวหนังพุพองนะคะเช่นเด็กเล่นกัน
อ๋อ
เกา แล้วก็มีแผลที่ผิวหนัง แล้วก็ไม่ได้รับการรักษานะคะมีการติดเชื้อตามมานะคะ
ถลอกอืม อืม
ก็จะทำให้เกิดภาวะไตอักเสบได้ถ้าไม่ได้รักษาอย่างถูกต้องนะคะ
อืม โอเค เป็นอย่างงี้นี่เองนะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
เด็กเขาจะซนอะเนาะ
ซนค่ะ
แบบว่าบางทีเจ็บก็ไม่ ไปลุยต่ออะ เป็นแผลอยู่ก็ไปเล่นตีลังกาในทราย
ใช่ค่ะ ใช่
แบบ ว่า เล่นกระโดดโลดเต้นแบบว่าคลุกพื้นคลุกฝุ่นก็ทำให้อาจจะติดเชื้อพวกนี้ได้เพราะว่าไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ฆ่าเชื้อที่แผล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทันทีหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็สามารถทำให้เกิดได้ อะ ทีนี้หลาย ๆ คนเริ่มกังวลแล้ว ตายแล้วลูกฉันเพิ่งเป็นแผลมา หรือว่าลูกฉันเพิ่ง เพิ่งป่วยมา เจ็บคอมา แอบกินยาไม่หมด <chuckles> หรือว่าไม่ได้ไปหาคุณหมอด้วยซ้ำ รู้สึกว่าเดี๋ยวกินเดี๋ยวก็หายเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็
ค่ะ
มีจะมีอาการเบื้องต้นหรือว่าอาการอะไรที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อาการเบื้องต้นนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นไตอักเสบเฉียบพลันจากการติดเชื้อ
ค่ะ
สัมพันธ์กับการติดเชื้อเนี่ย อาการที่มาคืออาการบวม อาการหลักคืออาการบวมนะคะ
อืม อุ๊ยเด็กในเด็กเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ
แล้วก็เอ่ออาการบวมเนี่ยเกิดจากการคั่งของน้ำแล้วก็โซเดียมนะคะดังที่บอกไปข้างต้นก็คือพอมีไตอักเสบ
้ ค่ะ
การกรองน้ำแล้วก็โซเดียมจะลดลง
อื
ก็เกิดการคั่งนะคะ
ม
พอคั่งเสร็จเด็กก็จะมีอาการบวม
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมาด้วยอาการบวมทั่วตัวนะคะ แต่ว่าในระยะแรกเนี่ยบางทีอาจจะไม่เห็นชัดเจนเด็กอาจจะมีแค่บวมที่ตาในช่วงเช้านะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าบวมที่เท้าเนี่ยในช่วงเย็นๆก็ได้
ในช่วงเช้าอืม
คือบวมเฉพาะบางส่วนก็ได้ในช่วงแรกนะคะ
อ๋อ
เด็กบางคนจ้ำม่ำอ้วนๆดูไม่ออก
ค่ะ ๆใช่ นั่นสิ กำลังจะถามว่า
บวม บวมไม่บวม
อ้วน อ้วนกับบวมเนี่ยต่างกันยังไงคะคุณหมอ
นะคะ เด็กบางคนดูไม่ออก เราก็สังเกตได้จากการที่น้ำหนักเด็กเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เหมือนใส่เสื้อผ้าแล้วคับเร็ว
อา
นะคะ อันนี้อาจจะต้องให้แพทย์มาตรวจ
อยู่ดี ๆ เมื่อวาน
ว่ามี
วันก่อนใส่ได้ อาทิตย์ที่แล้วใส่ได้อยู่ดี
ใช่ค่ะ
ๆ ทีนี้ อ้าว ปริ ปริกระดุมไม่ได้เลยอา
ใส่ไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ นะคะมีอาการบวมได้
เออ นะคะ เร็ว บวมเร็ว
บวมเร็วนะคะ แต่เดี๋ยวขอกลับไปที่สาเหตุนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็คือนอกจากการติดเชื้อ สัมพันธ์กับการติดเชื้อแล้วเนี่ย เด็กบางรายก็จะมีสาเหตุจากโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางภูมิคุ้มกัน
อ๋อ
นะคะ หรือว่าโรคทางหลอดเลือด เช่น โรค เอส แอล อี เป็นต้นนะคะ
อืม
โรคเอส แอล อี สมัยก่อนก็จะเรียกว่าโรคพุ่มพวง
โรคคุณพุ่มพวงนะคะ คุณผู้ชมจะคุ้น
ก็เจอได้ในเด็ก
เนี่ยเจอได้ในเด็กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โฮสงสารโอ้โฮ
เจอได้ในเด็กเหมือนกันนะคะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำลายเซลล์ตัวเอง
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายจะเกิดการอักเสบ ซึ่งไตเนี่ยก็จะได้รับผลพลอยได้นั้นด้วยก็คือจะมีไตอักเสบร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่ในโรค เอส แอล อี ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีไตอักเสบร่วมด้วย
ค่ะ
แต่โรคนี้มักจะเจอในเพศหญิงนะคะ
อืม
แล้วก็เจอในวัยรุ่นมากกว่า
อืม
จะไม่ได้เจอในเด็กเล็กๆ คือในโรคไตอักเสบจากการสัมพันธ์จากการติดเชื้อเนี่ยจะเจอช่วงอายุ สี่ถึงสิบสี่ ปี
อา
นะคะ แต่ว่าในโรค เอส แอล อี เนี่ยจะเจอในเด็กวัยรุ่นมากกว่า
อืมอื
ค่ะ
ม ก็คืออาจจะสัมพันธ์กับเรื่องฮอร์โมน หรือว่าอะไรหรือการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือการเจริญเต็มวัยจนภูมิคุ้มกันเจริญเต็มที่ อะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้
มักมักเป็นจากฮอร์โมนเป็นหลักมากกว่าใช่ค่ะ
เป็นฮอร์โมนใช่ไหมคะอ๋อ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น แต่ก็เป็นได้
เป็นได้
ก็คือเด็กวัยรุ่น เดี๋ยวนี้เขาก็วัยรุ่นเร็วนะคุณหมอ
วัยรุ่น ใช่ค่ะ
สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามได้
ก็เป็นประจำเดือน หรืออะไรอย่างงี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้บางคนเด็ก
ค่ะ
สิบ เด็ก สิบขวบเป็นประจำเดือนแล้วเหมือนกัน
สิบขวบ <chuckles> ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือมาเร็วก็อาจจะทำให้
ค่ะ
ให้เป็น เอส แอล อี ได้ ก็เลยเป็นอยู่ในช่วงตั้งแต่เด็ก
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เป็นเด็กโตหน่อย
แต่ว่าไอ้ไอ้ อ่า ถ้าเป็นอื่น
ค่ะ
ๆ ติดเชื้อนี่ต้องเป็นเด็กเล็กแล้ว
เด็กเล็กๆติดในลำคอเด็กเล็กถึงเด็กโตได้นะคะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่ง
อืม ค่ะ
ของการติดเชื้อ เอ่อ ของการเกิดภาวะไตอักเสบ
ค่ะ
อันนี้เจอได้น้อยนะคะ ก็คือเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
อืม
นะคะ คือเช่นโรคอัลพอร์ตนะคะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยมักจะเจอสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเป็นไตอักเสบชนิดเดียวกันร่วมด้วย
ค่ะ อ๋อแต่ว่าครอบครัวมีประวัติอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะแต่
เราก็มีความเสี่ยงเป็นมรดก
ใช่ แต่ต้องเป็นต้องเป็นโรคโรคนี้นะคะ เช่นอัลพอร์ตอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็จะเจอในสมาชิกในครอบครัวได้ แต่ว่าเจอน้อยกว่าโรคที่เกิดจากการติดเชื้อหรือว่าโรค เอส แอล อี
นี่คือเป็นตั้งแต่กำเนิด
นะคะ
แต่ว่าไม่รู้
มักไม่มีอาการก็จะมาอาการด้วยช่วงตอนโตหน่อยอะค่ะ
อืม อา แต่ก็อาจจะเป็น เป็นเจอได้
เจอได้
ช่วงวัยอาจจะเป็นช่วงเด็กหรือว่าอะไร แต่ว่าจะโตนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือ เอส แอล อี กับตัวเนี้ยจะเจอช่วงโตหน่อย
ก็ถ้า ถ้าในตัวโรคพันธุกรรมเนี่ย ถ้าเราทราบประวัติครอบครัวแล้ว เช่น คุณแม่อาจจะมาบอกว่าคนในครอบครัวเป็นโรคนี้
ค่ะ
เราก็จะมีการตรวจปัสสาวะเร็ว ก็คือยังไม่ต้องมีอาการ
อืมอื
เรามีการตรวจก่อนเราก็จะรู้เร็วได้
อ ๆ ๆ ๆๆ
แต่เด็กบางคนเราไม่รู้ว่าสมาชิกในครอบครัวป่วยเป็นโรคนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สมาชิกเองเขาก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น
ๆค่ะๆ
อาจจะไตอักเสบไม่เยอะ
อา
กรณีนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอเด็กตอนที่เขามีอาการแล้ว ซึ่งมักจะเป็นตอนช่วงวัยรุ่นหรือว่าโตนิดนึงนะคะ
อาอ๋อ ก็คือเจอได้ นี่ก็เป็นสาเหตุ
ใช่ค่ะ
สำคัญ ๆ ที่เราที่เราเจอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการนี้ กลับมาถึงอาการ
อาการค่ะ <chuckles>
ค่ะ เมื่อกี้ที่ถามค้างไว้ก็คือ บวม บวมน้ำกับ กับอ้วน คุณหมอคะ จะรู้ได้ไงว่ามันต่างกันคะเนี่ย ลูกจ้ำม่ำเหลือเกิน <chuckles>
<chuckles> ก็จริงๆต้องอาศัยหลายอย่างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือดูน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
คือถ้าอ้วนเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วมาก
อืม
แต่ว่าถ้าบวมเนี่ยบางทีเป็นอาทิตย์ คือบวมขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งกิโล อันนี้ถือว่ารวดเร็วจนเกินไป
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ร่วมกับการตรวจร่างกายของแพทย์เพิ่มเติม
ค่ะ
นะคะ อาจจะมีทั้งกดบุ๋มกดไม่บุ๋ม
อา
แล้วแต่โรค
ให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยให้
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราจะสังเกตได้ที่เรื่องของการบวมกับอ้วน
บวม น้ำหนักที่ขึ้นเร็ว
ระยะเวลา
ขึ้นเร็วเกินไป
เร็ว หรือว่าที่เมื่อกี้คุณหมอบอกไปคือหนังตื่นเช้ามา
ค่ะ อาจจะมีหนังตาบวมแล้วก็ตอนช่วงเย็นรู้สึกว่ามีที่เท้าบวมอย่างนี้เป็นต้นนะคะจะเป็นบวมเฉพาะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อา รองเท้าใส่ไม่ได้ อา ใส่แล้วคับ แบบ อ้าวตอนแรกเช้าใส่แล้วหลวมทำไมตอนเย็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ติด อ ยัดไม่เข้าเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้
ค่ะ
น่าจะสังเกตได้ง่าย
ค่ะ
โอ้โฮ มันยัดอย่างงั้นเลยใช่ไหมคุณหมอ?
ก็แต่บางรายเนี่ยต้องบอกว่าอาการน้อยจริงนะคะ
อื
ถ้าอาการน้อยๆมากๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอาการแต่เราตรวจเจอโดยบังเอิญจากการตรวจสุขภาพประจำปี
ม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าการตรวจโรคอื่น
ค่ะ
แล้วมาตรวจปัสสาวะแล้วเจอความผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
เช่นมีโปรตีนหรือว่ามีเม็ดเลือดแดงรั่ว เราก็จะสามารถวินิจฉัยได้นะคะ
อืม อืม นี่ก็คือเรื่องของ อ บวม แล้วมีอย่างอื่นอีกคะอาจารย์
ใช่ ค่ะ ก็อาการอื่นนะคะที่มาก็คือจะมีปัสสาวะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง
โอ
นะคะเนื่องจากมีไตอักเสบก็จะมีสีแดง
๊ยชัดเจน ค่ะ
แต่บางรายเนี่ยสีอาจจะไม่ชัดเจน ไม่ใช่แดงชัด อาจจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
ค่ะ
โคคาโคล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดจากการที่มีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะ
โอ้ ค่ะ
นะคะ ก็จะทำให้ใช่ค่ะ
แต่ก็น่ากลัว <chuckles> ต้องรีบมาแหละ ถ้าสีอย่างงั้น
ต้องรีบมา
เพราะปกติมันออกเหลือง ถ้ามันมาเฉดนี้ก็ต้องรีบพบแพทย์
ใช่ค่ะ ต้องต้องรีบมา
อา มี อมี
ค่ะ
มี ส ปัสสาวะเปลี่ยนสีได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะอาจารย์
แล้วก็อาการต่อมาคือจะมีความดันโลหิตสูง ซึ่งถ้าสมมติว่าความดันสูงไม่เยอะเด็กจะไม่มีอาการ
อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ
นะคะ แต่ว่าถ้าความดันสูงมากเนี่ยเด็กจะมีความผิดปกติทางระบบประสาทร่วมด้วยนะคะเช่นบ่นว่าปวดหัว
ค่ะ
มีอาการอาเจียนนะคะ
อืม
แต่ว่าเด็กบางรายเป็นเยอะอาจจะชัก
ค่ะ อ๋อ
ได้นะคะ
ก็ ก็คือเป็นเรื่องของมันมาจากความดัน
ใช่ค่ะ
ถ้าที่บ้านมีเครื่องวัดความดันประจำบ้านอยู่แล้วก็ลองวัดดูหน่อย
ก็ก็ถ้าคัฟเนี่ยเหมาะสมกับเด็กก็สามารถวัดได้
อ๋อใช่ มันก็อยู่ที่อายุอีก
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะมัดทั้ง
อาจจะใหญ่
ลำแขนของลูก
อาจจะใหญ่ไป
อาจจะอยู่ตรงข้อศอกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันใหญ่เกินไป อ๋อ ต้องพามาหาคุณหมอแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดภาวะดังนี้ อ่ะ มีอะไรอีกคะอาจารย์คะ
ค่ะ อีกอันนึงคือเจอได้แต่ไม่ได้บ่อยมากคือปัสสาวะอาจจะเป็นฟองนะคะ
อ๋อ
คือเกิดจากการที่มีโปรตีนเนี่ยรั่วในปัสสาวะด้วยฉี่ก็จะเป็นฟองได้นะคะ
ค่ะ อื ม
ส่วนอาการอื่นๆเนี่ยอาจจะมาในกรณีที่ไตอักเสบมากจนการทำงานของไตเนี่ยลดลงนะคะ
ค่ะ
อาจจะมาด้วยปัสสาวะน้อย เช่นเดิมเคยปัสสาวะประมาณ
อืม
ห้าถึงเจ็ด ครั้ง คุณแม่อาจจะบอกว่าทำไมปัสสาวะเหลือแค่สองครั้ง
ค่ะ
หรือว่าวันหนึ่งไม่ถ่ายปัสสาวะเลยก็ได้นะคะ
อืม อ๋อ
หรือว่าเด็กบางคนเนี่ยจะมีอาการอาการแสดงของโรคอื่น เช่นเด็กที่เป็น เอส แอล อีแล้วมีไตอักเสบร่วมด้วย
ค่ะ
อาจจะมีอาการทางผิวหนัง
ค่ะ
มีผื่น
ค่ะ
มีปวดข้อนะคะหรือว่ามีผมร่วงได้ค่ะ
ค่ะ ผมร่วงด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ ในโรค เอส แอล อี
อื
ค่ะ
ม แต่ว่าก็คือมีทั้งอาการทางไตด้วย แล้วก็มีอาการ
อาการระบบอื่นร่วมด้วยได้ใช่ค่ะ
ระบบอื่นๆร่วมด้วย อันนี้ก็คืออาจจะสงสัยได้
ใช่ค่ะ
หรือถ้ามีอาการระบบอื่นก่อนแต่ไตยังไม่ชัดก็ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าอย่างโรค เอส แอล อี เนี่ยบางทีคนไข้อาจจะมาด้วยระบบอื่นก่อน เรามาตรวจปัสสาวะ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็น เอส แอล อี เราจะตรวจปัสสาวะทุกรายนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าครึ่งหนึ่งของคนไข้
ค่ะค่ะ
เอส แอล อี เนี่ยจะมีภาวะไตอักเสบร่วมด้วย ก็จะมีการตรวจปัสสาวะก่อนที่จะมีอาการนั้นถ้าเราเจอความผิดปกติ
อืม
เช่น มีเม็ดเลือดแดงหรือว่ามีโปรตีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะได้เข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยแล้วก็รักษาต่อไป
อ่า
นะคะ
ถ้ามีอาการน่าสงสัย เอ๊ะ ลูกอ้วนหรืออ้วนหรือบวมน้ำก็ไม่รู้
<chuckles>
หรือว่ายังไงดี
ค่ะ
อุ้มมาหาคุณหมอดีกว่า
อุ้มมาเลย
อ่า อุ้มมาหาปุ๊บ
ค่ะ
คุณหมอมีวิธีการที่จะตรวจวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็การตรวจวินิจฉัยจริงๆ เราจะใช้อาการอาการแสดงเป็นหลักนะคะ
อ่า
ก็คือเราจะเจอว่าเด็กมีภาวะบวมนะคะ
ค่ะ
ความดันเลือดสูง
ค่ะ
อันที่สามก็คือจะมีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะคะ เราก็จะวินิจฉัยกว้างๆว่าเด็กเนี่ยมีภาวะไตอักเสบเฉียบพลันนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้ามาสั้นๆก็เป็นเฉียบพลัน แต่ถ้าเป็นในระยะยาวซึ่งไม่ใช่พูดถึงในวันนี้ก็จะเป็นแบบเรื้อรังนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
งั้นพอเราวินิจฉัยภาวะเบื้องต้นได้แล้วเนี่ยเราจะต้องหาสาเหตุ
ค่ะ มันต้องมีสาเหตุแหละ <chuckles>
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งเราจะต้องมีการเจาะเลือดส่งทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในบางรายเนี่ยผลตรวจเลือดออกมาไม่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าไตอักเสบมากจนเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน
อื
นะคะ
ม
ซึ่งเราก็คงจะต้องมีการตรวจชิ้นเนื้อไตเพิ่มเติมนะคะ
อ๋อ อืม ต้องมีการ confirm ด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อเพื่อวินิจฉัยได้ถูกต้อง แล้วก็ดูความรุนแรงของเนื้อไตนั้นนะคะ
อืม อืม มีการแบบเอ็กซเรย์หรือมีการอัลตราซาวด์อะไรเพิ่มไหมคะคุณหมอต้องดูหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในในในเด็กส่วนใหญ่เราก็ต้องอัลตราซาวด์ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเล็กๆเจาะลงไปดูชิ้นเนื้อไตนะคะ
ค่ะ
ประมาณ สอง ชิ้น ชิ้นหนึ่งก็จะประมาณ หนึ่งเซนติเมตร ในผู้ป่วยเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะกลัวเนาะ
อืม
จะกลัวจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่ใช้ยาชาได้นะคะ
ค่ะ
ในเด็กบางทีกลัวตอนที่จะดูชิ้นเนื้อไตอาจจะต้องให้ยานอนหลับ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวดิ้น
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ้น
อ๋อ
แล้วก็เด็กจะหวาดกลัว เดี๋ยว เข็มจะไม่ถูกตำแหน่ง
ค่ะๆ
ส่วนใหญ่เราจะให้ยานอนหลับ
ๆ
ให้เด็กไม่รู้สึกตัว
ค่ะ
แล้วก็ค่อยทำการเจาะดูชิ้นเนื้อไตนะคะ แต่ว่าทำเฉพาะบางรายในรายที่รุนแรง
อืม
หรือว่ารายที่ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจน
ค่ะ อื
นะคะ
ม หลังจากที่ตรวจเหล่านี้ก็คือมีการ confirm ตามระดับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นอันนี้เราก็จะส่งเฉพาะทางอันนี้นี่ไม่ได้แบบว่าทุกเคสคุณลูกคุณแม่ต้องโดน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่จำเป็น
โดนเจาะหมดไม่ใช
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
่
บางราย
ถ้าเกิดแค่แค่ปัสสาวะชัดเจน แล้วก็เลือดผลเลือดออกมาชัดเจนนี้ก็โอเคแล้ว
เจน ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเจาะ แต่ว่ายกเว้นคนไข้ที่เป็น เอส แอล อี แล้วมีไตอักเสบ อันนี้จะต้องดูชิ้นเนื้อไตทุกราย
อ๋อ
นะคะ เพราะว่าความรุนแรงมีหลายแบบ แล้วเราจะต้องให้การรักษาเนี่ยตามระดับความรุนแรงของไตอักเสบนะคะ
ค่ะ อื ม ฟังดูแล้วก็น่าสงสารนะคะ เอสแอล
ค่ะ
อี ที่เราแบบใน ในโรคพุ่มพวงที่เราแบบรับรู้กันในใน
ค่ะ ค่ะ
ในทั่วไปก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นโรคที่รุนแรงเรายิ่งมาเกิดกับในเด็กด้วย
ค่ะ เด็ก
สงสารเลยนะคะ แล้วก็ไต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
เราต้องโดนโดนเจาะดูเนื้อไต
ครึ่งหนึ่ง ค่ะ
นะคะ พอวินิจฉัย confirm เรียบร้อยคุณหมอฟันธง เป็นโรคเรื่องของไตอักเสบเฉียบพลันแล้วแหละอ่ะ
ค่ะ
คุณหมอจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างใน
ค่ะ
ในแต่ละ น่าจะมีเลเวลของมันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะงั้นการรักษาเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือรักษาตามโรคที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ขอยกตัวอย่างเช่นเป็น เอส แอล อี แล้วมีไตอักเสบเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การรักษาก็คือจะต้องให้ยากลุ่มสเตียรอยด์ แล้วก็ยากดภูมิคุ้มกันเป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือการรักษาตามอาการนะคะ หรือว่าการรักษาแบบประคับประคอง
อืม ค่ะ
อันนี้จะลดสามารถลดภาวะแทรกซ้อนของไตอักเสบได้นะคะ เพราะว่าภาวะแทรกซ้อนเราเจอหลายอย่าง
อืม
เช่น
ค่ะ
บางรายที่บวมเยอะ อาจจะมีน้ำท่วมปอด
อืม
นะคะ หรือว่ามีเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติ เพราะว่าไตอักเสบมันจะขับออกมาไม่ได้
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของโพแทสเซียมสูง
ค่ะ
มีฟอสฟอรัสสูง หรือว่ามีเลือดเป็นกรดได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นการรักษาประคับประคองก็คือรักษาอาการเหล่านี้เนี่ยให้กลับมาเป็นปกติ
ค่ะ
ซึ่งผู้ป่วยทุกรายจะรักษาแบบใกล้เคียงกันนะคะ
อืม
ถ้าอาการไตอักเสบไม่รุนแรง บวมไม่เยอะ
ค่ะ
เราสามารถรักษาเป็นแบบผู้ป่วยนอกได้ก็คือให้ยากลับไปืกินแล้วนัดมาดูอาการนะคะ
อ ม
แต่ว่าถ้าอาการรุนแรงมาก เช่นความดันสูงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บวมเยอะ หรือว่ามีภาวะไตวายเฉียบพลัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะต้องแอดมิดรักษาในโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เพราะเราจะต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิด
อื
นะคะ
ม
ซึ่งการรักษาก็ยกตัวอย่างนะคะ เช่น
ค่ะ
อันแรกเนี่ยเราจะให้ คือถ้าบวมมากหรือว่าความดันสูงมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะให้นอนพักบนเตียงเลย
ค่ะ
งด งด งดทำกิจกรรม
ค่ะ
อื่นๆนะคะ เพราะว่าการทำกิจกรรมเยอะแยะจะทำให้ความดันขึ้น แล้วก็เด็กเหนื่อยได้
ค่ะ อื
นะคะ
ม
อย่างที่สองที่สำคัญก็คือเราจะควบคุมอาหาร
ค่ะ แอกุมาร
นะคะ เพราะว่าเด็กเด็กที่กินเค็มนะคะก็จะทำให้บวมได้
อา อืม
เราจะงดอาหารเค็มแล้วก็จำกัดโซเดียม
ค่ะ
นะคะ
อืม
อย่างที่สามก็คือเราจะจำกัดน้ำ
อืม
ค่ะถ้าดื่มน้ำเยอะก็จะทำให้บวมได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าโรคไตอักเสบเกิดจากการที่ไตกรองน้ำแล้วก็โซเดียมได้ลดลง
ค่ะ ๆ
เราก็จะให้เด็กเนี่ยบันทึกน้ำเข้าน้ำออกแต่ละวันแล้วก็ชั่งน้ำหนักตัวว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ๆ โอ้โฮเออ
นะคะ แล้วก็อันดับสามเนี่ยเราจะให้ยาขับปัสสาวะ
ค่ะ โอ
จะได้ขับน้ำแล้วก็โซเดียมส่วนเกินออก
้ ค่ะ
นะคะ
อืม
ซึ่งเราก็จะพิจารณาในกรณีที่บวม
ค่ะ
ความดันสูงหรือว่ามีปัสสาวะออกน้อยนะคะ
ค่ะอืม
นอกจากนี้เนี่ยการรักษาเนี่ยเราก็ถ้าคนไข้มีภาวะไตวายเฉียบพลันร่วมด้วย แสดงว่าการอักเสบเนี่ยรุนแรงมาก
ค่ะ ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องให้ยาลดการอักเสบไปก่อนนะคะ ก็คือจะให้ยากลุ่มสเตียรอยด์
อืม โอ้ ค่ะ
นะคะ แล้วเราค่อยพิจารณาอีกทีนึงว่าเราจะให้ยานี้ต่อไปหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มยาอื่น
อื
นะคะ ซึ่งในกรณีที่เด็กมีภาวะไตวายเฉียบพลันยังไงจะต้องดูชิ้นเนื้อไตทุกราย
ม อืม
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นเยอะ ๆ เนี่ยมีถึงขั้นต้องฟอกเลือด อะไรอย่างงี้ไหมคะคุณหมอ?
ก็มีค่ะ งั้นคนที่ไตวายเฉียบพลันเนี่ยบางทีเขาไม่ตอบสนองต่อยาขับปัสสาวะ
โอ้โฮ ค่ะ
ยังมีน้ำเกินน้ำท่วมปอด ยังมีเกลือแร่ในร่างกายที่ผิดปกติ
ค่ะ
อันนี้จำเป็นที่จะต้องรักษาทดแทนไตนะคะ
ค่ะ
ก็คือเช่นการฟอกเลือดเป็นต้นนะคะ
อืม โอ้โฮ ได้ โดนเหมือนกัน อาจจะโดนได้เหมือนกันโอ้โฮแสดงว่าก็อาการหนักมากเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ถือว่าก็เป็นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าโรคไตวายเรื้อรัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ ที่เรารู้จักกันคุ้น ๆ กันในผู้ใหญ่ก็อาจ
ค่ะ
ก็ แต่นี่คือเฉียบพลันที่เกิดขึ้นในเด็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าบางทีมันไม่ไม่ต้องฟอกไตระยะยาวนะคะดังนั้นถ้าโรคเขาดีเราก็สามารถหยุดการฟอกเลือดได
ค่ะ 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 อาข้อดี้คือแค่ฟอกไตเฉย
ค่ะ
ๆ แต่กลับมาใช้ชีวิตปกติไม่ต้องฟอกไตตลอดชีวิต
ได้ ใช่ค่ะ
เอ๊ยฟอกเลือดล้างไตตลอดชีวิตเออ
ค่ะนอกนอกจากเป็นรุนแรงจริงๆนะคะไม่กลับอาจจะต้องมีการกลายเป็นโรคไตเรื้อรัง
อืมไม่กลับใช่ไหมคะ?
ก็จะต้องมีการฟอกเลือดหรือว่าล้างไตทางช่องท้อง
อา
ซึ่งในเด็กเนี่ยเจอไม่ได้เยอะมากนะคะ
อ๋อแสดงว่าเจ้าโรคไต เอ่อ เฉียบ เฉียบพลัน อักเสบเฉียบพลันก็ถ้ารุนแรงมาก
ใช่ค่ะ
ๆ ก็
ใช่ค่ะ
ก็รักษาคืนกลับมาไม่ได้ ก็จะกลายเป็นไตวายเรื้อรังได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เรื้อรังใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เป็นไตวายเรื้อรัง ก็ทำตาม ที่คุณหมอแนะนำ
ใช่
รีบพามาตั้งแต่เนิ่น ๆมีอาการนำอะไรก็อุ้มมาเลยพามาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหรือไม่เป็นค่อยว่ากันอีกที อย่างน้อยเป็นก็จะได้รักษาตั้งแต่เนิ่น
ค่ะ
ๆ จะได้ไม่มีอาการที่รุนแรงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มาก ๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และนี่ก็คือสาระความรู้นะคะ ที่เรานำมาฝากกันค่ะในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ หวังว่าจะไปดูแลนะคะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆครอบครัวที่มีเด็กนะคะ มีน้องไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็สังเกตอาการตั้งแต่เนิ่นๆที่สำคัญก็คือรีบพามาแล้วก็ป้องกันนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาวะหรือใดก็ตามเนี่ยติดเชื้อเป็นหวัดกินยาให้ครบนะคะ ติดเชื้อนู่นนี่นั่นก็อย่าป้องกันไม่ให้มันมีการติดเชื้อเพิ่มเติมอักเสบมากมายดูรักษาความสะอาดให้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นแค่นี้อาจจะลามปามไปถึงไตได้ค่ะ วันนี้นะคะ จุ๊บจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ